ในยุคที่ข้าวของแพงขึ้นทุกวัน การพูดถึงค่าแรงขั้นต่ำจึงไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขบนกระดาษอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องราวของคุณภาพชีวิตของผู้คนทำงานนับล้านในเอเชีย ทวีปที่มีทั้งเมืองหลวงแสนทันสมัย และหมู่บ้านเล็กๆ ที่ยังใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ ต่างต้องทำงานเพื่อแลกกับค่าจ้าง ใช่แล้วครับ แอดจะพาทุกคนไปสำรวจ 10 ประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในเอเชียในปี 2025 เราจะไม่ได้ดูแค่ตัวเลขของเงินเดือน แต่จะพาทุกคนไปดูถึงชีวิตจริง ของผู้คนในแต่ละประเทศว่าเงินเดือนเท่านั้นจะพอใช้กันหรือเปล่า และพวกเขาจะต้องเจอกับภาษีค่าครองชีพ และสวัสดิการแบบไหนกันแน่ อันดับที่ 10 ประเทศไทย เรามาเริ่มต้นที่บ้านเรากันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยทางด้านค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 ทางด้านรัฐบาลไทยนี่ครับได้มีการประกาศค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ยใหม่ทั่วประเทศอยู่ที่ 400 บาทต่อวัน โดยเฉลี่ยแล้วจะคิดเป็นเงินเดือนประมาณ 1,400 บาทถึง 12,000 บาทต่อเดือน โดยบางจังหวัดเช่นภูเก็ตชลบุรี และระยอง จะมีค่าแรงสูงราว 450 บาทต่อวัน ส่วนทางด้านระบบแรงงานและสวัสดิการ แรงงานไทยเนี่ยครับจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานที่มีสิทธิ์เข้าสู่ระบบประกันสังคม ซึ่งครอบคลุมค่ารักษาพยาบาล เงินชราภาพ และเงินทดแทนรายได้ ส่วนภาคอุตสาหกรรมหลักก็คือ การผลิตการท่องเที่ยว ก่อสร้าง บริการและโลจิสติกส์ตามมาที่เรื่องของค่าครองชีพกันบ้างครับ โดยรายการค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยครับส่วนมาก ค่าห้องเนี่ยครับจะอยู่ที่ 3,000 ถึง 6,000 บาท ค่าอาหารจะอยู่ที่ 5,000 ถึง 7,000 บาท ค่าเดินทาง 1,000 ถึง 2,000 บาท ค่าสาธารณูปโภค 800 ถึง 1,200 บาท ซึ่งทางด้านแรงงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพนี่ครับจะเหลือเงินเก็บไม่มากนัก แต่ถ้าหากอยู่ในต่างจังหวัดสามารถอยู่ได้แบบพอเพียง ส่วนในเรื่องของภาษีและสวัสดิการ ภาษีเงินเนี่ยครับได้เริ่มเก็บเมื่อรายได้เกิน 150,000 บาทต่อปี ประกันสังคมเนี่ยครับจะช่วยลดภาระค่ารักษาพยาบาลได้มาก แถมทางด้านรัฐบาลเนี่ยครับก็ยังมีโครงการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย และเงินอุดหนุนเพิ่มเติมเป็นระยะ สรุปภาพรวมแล้วค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยเนี่ยครับจะอยู่ที่ 14,000 บาทถึง 12,000 บาทต่อเดือน ค่าครองชีพเนี่ยครับปานกลางถึงสูงในบางเมือง ระบบสวัสดิการเนี่ยครับรัฐเริ่มมีการพัฒนา แต่ก็ยังตามหลังประเทศที่มีรายได้สูงในเอเชีย ดังนั้นแล้วประเทศไทยเนี่ยครับอาจจะไม่ใช่ประเทศที่มีค่าแรงสูงที่สุด แต่เป็นประเทศที่แรงงานมีความหวัง และโอกาสเติบโตในอนาคตนั่นเองครับ อันดับที่ 9 มาเลเซีย และนี่ก็คือเพื่อนบ้านอาเซียนกับค่าแรงที่กำลังพัฒนาสังคมมั่นคง และค่าครองชีพที่ไม่สูง ซึ่งมาเลเซียนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นประเทศเศรษฐกิจที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง มีอุตสาหกรรมทั้งยางยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และน้ำมัน มันจึงทำให้ประเทศนี้เนี่ยครับได้กลายเป็นจุดหมายยอดนิยมของแรงงานจากไทยและอินโดนีเซีย โดยทางด้านค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 นี้นี่ครับทางด้านรัฐบาลมาเลเซียก็ได้มีการประกาศค่าแรงขั้นต่ำทั่วประเทศอยู่ที่ 1,500 ริงกิตมาเลเซียต่อเดือน หรือถ้าหากคิดเป็นเงินไทยเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทไทย ส่วนในเรื่องของระบบแรงงาน แรงงานต่างชาติในมาเลเซียส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับจะทำงานในโรงงานภาคก่อสร้าง โรงงานอุตสาหกรรม ภาคบริการและเกษตรกรรม โดยทั่วไปแล้วเนี่ยครับจะมีสัญญาจ้าง 2 ปี พร้อมสวัสดิการ เช่นที่พักฟรี อาหารวันละ 2 มื้อ และค่ารักษาพยาบาลพื้นฐาน ตัดมาที่เรื่องของค่าครองชีพกันบ้างครับ โดยรายการค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อเดือนแล้ว จะอยู่ที่ค่าห้องเนี่ยครับ300 ถึง 600 ริงกิตต่อเดือน ค่าอาหารอยู่ที่ 400 ถึง 700 ริงกิต ค่าเดินทาง 100 ถึง 150 ริงกิต โดย 1 ริงกิตที่ว่านี้นี่ครับถ้าหากเอามาแปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ 7.3 บาท ดังนั้นแล้วค่าครองชีพที่นี่เนี่ยครับค่อนข้างที่จะต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับรายได้ค่าแรงส่วนใหญ่ที่สามารถจะเก็บเงินได้เดือนละ 5,000 ถึง 7,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของภาษีและสวัสดิการ แรงงานต่างชาตินี่ครับจำเป็นที่จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมแรงงาน และภาษีเล็กน้อย แต่ก็จะได้รับค่าคุ้มครองตามกฎหมายแรงงานของมาเลเซีย และก็ยังรวมไปถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลในกรณีฉุกเฉิน สรุปภาพรวมแล้ว ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยครับจะอยู่ที่ 11,000 บาทต่อเดือน ค่าครองชีพที่นี่เนี่ยครับต่ำเหมาะสำหรับการเก็บเงิน และยังมีสวัสดิการแรงงานพื้นฐาน โอกาสการทำงานล่วงเวลาเนี่ยครับสูง เพราะฉะนั้นแล้วมาเลเซียเนี่ยครับอาจไม่ได้ร่ำรวยเท่าสิงคโปร์แต่ยังเป็นประเทศที่แรงงานต่างชาติเนี่ยครับอยู่ได้จริง และส่งเงินกลับบ้านได้มากๆ อันดับที่ 8 อิสราเอล และนี่ก็คือประเทศที่ค่าแรงสูงที่สุดในเอเชียตะวันตก ดินแดนแห่งเทคโนโลยี และแรงงานต่างชาติ โดยทางด้านอิสราเอลนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นประเทศที่เล็กในตะวันออกกลาง ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตั้งแต่เกษตรกรอัจฉริยะ ไปจนถึงทางด้านวัฒนธรรม และนี่ก็คือหนึ่งในประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันตก ซึ่งค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 นี้นี่ครับทางด้านรัฐบาลอิสราเอล ก็ได้มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 5,880 เชเกล อิสราเอลต่อเดือน หรือประมาณ 58,000 ถึง 60,000 บาทไทย และถ้าหากเอามาเปรียบเทียบกับเงินบาทไทยเนี่ยครับ1เชเกลจะเท่ากับ 10 บาทไทยนั่นเองครับ แถมนอกจากนี้ก็ยังมีค่าล่วงเวลาและโบนัสเพิ่มเติมตามประเภทงานอีกด้วย ส่วนในเรื่องของระบบแรงงานและอาชีพหลักเนี่ยครับอิสราเอลจะเปิดรับแรงงานต่างชาติจากเอเชียเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะจากประเทศไทย เนปาล ฟิลิปปินส์ โดยงานหลักๆที่แรงงานไทยไปทำมากที่สุดเนี่ยครับก็คือภาคเกษตรกร ฟาร์ม โรงเรือน การเก็บผลผลิต ภาคก่อสร้าง งานดูแลผู้สูงอายุ แรงงานต่างชาติเนี่ยครับจะทำงานตามสัญญา 5 ปี มีที่พักฟรี และอาหารบางมื้อ แถมนอกจากนี้ก็ยังมีสวัสดิการด้านสุขภาพ และประกันอุบัติเหตุ และถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยครับจะมีค่าครองชีพที่สูง แต่แรงงานต่างชาติเนี่ยครับมีที่พักให้ฟรี สามารถเก็บเงินได้เฉลี่ยต่อเดือนอยู่ที่ 30,000 ถึง 35,000 บาทไทย ตัดมาที่เรื่องของภาษีและสวัสดิการกันบ้างครับ แรงงานเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีรายได้ 10-15%แต่ก็ยังได้รับการคุ้มครองทางด้านสุขภาพ และแรงงานอย่างเข้มงวด และเมื่อครบสัญญา 5 ปี ก็จะได้รับเงินชดเชย สิ้นสัญญากลับประเทศ โดยแอดก็จะมาสรุปภาพรวมให้นะครับ ค่าแรงขั้นต่ำที่นี่เนี่ยครับจะอยู่ที่ 58,000 บาทต่อเดือน มีที่พักฟรี ประกันสุขภาพฟรี ค่าครองชีพสูง แต่ก็ยังเหลือเก็บอยู่มาก เพราะฉะนั้นแล้วที่นี่เนี่ยครับจึงเหมาะกับแรงงานต่างชาติที่มองหารายได้ระยะยาว อันดับที่ 7 บรูไน และนี่ก็คือประเทศที่เล็กแต่รวยจากน้ำมัน รายได้สูง แม้จะไม่มีค่าแรงขั้นต่ำกลาง ใช่แล้วครับ แอดกำลังจะพูดถึงบรูไนดารุสซาลาม ประเทศมุสลิมเล็กๆ บนเกาะบอร์เนีย ที่มีประชากรไม่ถึง 500,000 คน แต่กลับมีรายได้ต่อหัวสูงติดอันดับโลก ด้วยความมั่งคั่งจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ซึ่งระบบค่าจ้างในบรูไนนี้เนี่ยครับไม่มีค่าแรงขั้นต่ำกลาง ที่มีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจน แต่ทางด้านรัฐบาลเนี่ยครับจะควบคุมผ่านสัญญาจ้างมาตรฐานสำหรับแรงงานต่างชาติ โดยค่าแรงทั่วไปของแรงงานพื้นฐาน เช่น คนงานก่อสร้าง พนักงานร้านอาหาร หรือแม้แต่แม่บ้าน จะอยู่ที่ประมาณ 700ถึง900 ดอลลาร์บรูไน หรือถ้าหากเอามาแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยครับก็อยู่ที่ราวๆ 18,000 ถึง 23,000 บาทไทยต่อเดือน และ 1 ดอลลาร์บรูไนนี้นี่ครับก็จะเท่ากับ 26 บาทไทยนะครับ ส่วนในเรื่องของชีวิตแรงงานในบรูไน แรงงานต่างชาติเนี่ยครับมักจะได้รับสวัสดิการครบครัน เช่น ที่พักฟรี อาหาร 3 มื้อ ค่ารักษาพยาบาลฟรีในโรงพยาบาลของรัฐ ไม่มีภาษีรายบุคคลธรรมดา ดังนั้นแล้วรายได้ที่ได้รับนี่ครับแทบจะได้ไกล เป็นเงินเก็บทั้งหมดเลย แถมค่าครองชีพเนี่ยครับถือว่าต่ำเมื่อเทียบกับรายได้ เพราะน้ำมันและพลังงานเนี่ยครับได้รับการอุดหนุนจากทางภาครัฐ โดยแอดก็จะสรุปให้นะครับว่า ค่าแรงเฉลี่ยแรงงานพื้นฐานจะอยู่ที่ 18,000 ถึง 23,000 บาทต่อเดือน ไม่มีภาษีรายบุคคลธรรมดา ค่าครองชีพนี่ครับต่ำมาก เมื่อเทียบกับรายได้ มันจึงทำให้ที่นี่นี่ครับเหมาะสำหรับแรงงานที่ต้องการเก็บเงินกลับประเทศของตนเอง อันดับที่ 6 มาเก๊า ถ้าหากจะพูดถึงมาเก๊าหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงเมืองแห่งสี คาสิโน และโรงแรมหรู แต่ในอีกมุมหนึ่ง มาเก๊านี่ครับคือหนึ่งในเขตเศรษฐกิจที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวสูงที่สุดในเอเชีย และยังเป็นประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงติดอันดับต้นๆของภูมิภาคอีกด้วย ซึ่งทางด้านค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 นี้นี่ครับทางด้านรัฐบาลมาเก๊าก็ได้มีการประกาศอัตราค่าจ้างขั้นต่ำใหม่ตั้งแต่กลางปี 2024 อยู่ที่ 34.50 ปาตากาต่อชั่วโมง และถ้าหากเราทำงาน 8 ชั่วโมง 22 วัน ก็จะได้เงินอยู่ที่ประมาณ 6,072 ปาตากาต่อเดือน หรือถ้าหากคิดเป็นเงินไทยเนี่ยครับก็อยู่ที่ราว 27,000 ถึง 28,000 บาทต่อเดือนนั่นเองครับ แถมค่าเงินของมาเก๊านี้เนี่ยครับก็ยังใกล้เคียงกับดอลลาร์ฮ่องกงอยู่ที่ 1 ปาตากาก็เท่ากับ 4.6 บาทไทย ตัดมาที่ในเรื่องของระบบการทำงานกันดีกว่าครับ มาเก๊าเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นเมืองที่พึ่งพาแรงงานต่างชาติอย่างมาก โดยเฉพาะในภาคบริการ เช่น พนักงานโรงแรม พนักงานคาสิโน แม่บ้าน และพนักงานร้านอาหาร ซึ่งแรงงานต่างชาติเนี่ยครับจะมีสิทธิ์ได้รับค่าแรงตามกฎหมายเดียวกับแรงงานท้องถิ่น แต่ต้องถือใบอนุญาตทำงานที่ออกโดยรัฐบาลมาเก๊า สวัสดิการหลักที่นี่นี่ครับจะขึ้นอยู่กับนายจ้าง โดยทั่วไปจะมีประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุที่พักฟรี หรือเบี้ยที่พัก อาหารระหว่างการทำงาน แถมทางด้านแรงงานต่างชาติที่ได้รับสวัสดิการจากที่พักนายจ้างนี้เนี่ยครับก็ยังสามารถเก็บเงินได้มากขึ้น โดยเฉลี่ยแล้วนี่ครับสามารถส่งกลับบ้านได้เดือนละ 10,000 ถึง 15,000 บาทเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องของภาษีและสวัสดิการ มาเก๊าเนี่ยครับไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานี้นี่ครับจะอยู่ในอัตราที่ต่ำมากประมาณ 7-12%และนอกจากนี้รัฐบาลเนี่ยครับก็ยังมีระบบเงินช่วยเหลือสังคม และเงินโบนัสปีใหม่สำหรับประชาชนและแรงงานบางกลุ่ม อันดับที่ 5 ไต้หวัน และนี่ก็คือไต้หวันประเทศเกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแรงงานอุตสาหกรรมและเทคโนโลยี ที่นี่เนี่ยครับเป็นจุดหมายสำคัญของแรงงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมไปถึงแรงงานไทยจำนวนมาก โดยทางด้านค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 นี้นี่ครับทางด้านรัฐบาลไต้หวัน ก็ได้มีการประกาศค่าแรงขั้นต่ำใหม่เป็น 27,470 ดอลลาร์ไต้หวันต่อเดือน หรือถ้าหากเอามาคิดเป็นเงินไทยนี่ครับก็ตกอยู่ที่ 31,000 บาทไทยต่อเดือนนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของระบบแรงงาน แรงงานไต้หวันเนี่ยครับจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน มีระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ ที่ครอบคลุมทั้งชาวไต้หวันและแรงงานต่างชาติ บริษัทส่วนใหญ่นี้เนี่ยครับจะให้โบนัสประจำปี 1-2 เดือน และมีวันหยุดตามเทศกาลมากกว่า 10 วันต่อปี แรงงานไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับจะทำในภาคอุตสาหกรรม โรงงานอิเล็กทรอนิกส์ การผลิตอาหาร และภาคบริการ แต่สำหรับแรงงานต่างชาติที่ทำงานในโรงงานหรือระบบสัญญา ก็มักจะมีที่พักฟรีจากนายจ้าง มันจึงทำให้ทุกท่านเนี่ยครับสามารถเก็บเงินได้มากกว่าค่าแรงในเมือง ส่วนในเรื่องของภาษีและรายได้สุทธิ แรงงานต่างชาติเนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องเสียภาษีรายได้ประมาณ 5% แต่จะได้รับเงินคืนบางส่วนเมื่อสิ้นปี หากรายได้เนี่ยครับไม่ถึงเกณฑ์ เฉลี่ยแล้วแรงงานต่างชาติเนี่ยครับมักจะเหลือเงินเก็บสุทธิประมาณ 20,000 ถึง 25,000 บาทต่อเดือน โดยแอดก็จะมาสรุปภาพรวมให้นะครับ ค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยครับอยู่ที่ 31,000 บาทต่อเดือน มีสวัสดิการดี มีประกันสุขภาพทั่วถึง ค่าครองชีพปานกลาง แรงงานต่างชาติเนี่ยครับยังมีโอกาสเก็บเงินได้จริง เพราะฉะนั้นแล้วไต้หวันเนี่ยครับอาจไม่ใช่ประเทศที่มีรายได้สูงที่สุด แต่ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีแรงงานและมีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้จริง ๆ นั่นเองครับ อันดับที่ 4 สิงคโปร์ และนี่ก็คือสิงคโปร์เมืองแห่งระเบียบวินัย และเศรษฐกิจที่ทรงพลังที่สุดในภูมิภาคนี้ และถึงแม้ว่าที่นี่เนี่ยครับจะไม่มีค่าแรงขั้นต่ำกลางเหมือนประเทศอื่นๆ แต่ก็ยังมีระบบค่าจ้างที่เข้มงวดและยุติธรรม ซึ่งทางด้านระบบค่าแรงขั้นต่ำของสิงคโปร์นี้เนี่ยครับสิงคโปร์ไม่ได้มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำเท่ากันทั่วประเทศ แต่ใช้ระบบที่เรียกกันว่า ระบบค่าจ้างแบบก้าวหน้า ซึ่งจะบังคับใช้ในหลาย ๆ อาชีพ เช่นทำความสะอาดรักษาความปลอดภัย ดูแลอาคาร ภาคบริการ และภาคแรงงานพื้นฐาน โดยในปี 2025 นี้นี่ครับอัตราค่าจ้าง เฉลี่ยขั้นต่ำอาชีพเหล่านี้ จะอยู่ที่ประมาณ 1,600 ถึง 1,900 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อเดือน และถ้าหากเรามาคิดเป็นเงินไทยนี่ครับจะตกอยู่ที่ประมาณ 43,000 ถึง 51,000 บาทต่อเดือนนั่นเองครับ ชีวิตการทำงานในสิงคโปร์แรงงานทุกคนในสิงคโปร์จะอยู่ภายใต้ระบบประกันสังคม CPF โดยนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยครับจะร่วมกันจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุน เพื่อใช้ในด้านสุขภาพที่อยู่อาศัย และการเกษียณอายุ พนักงานประจำนี้นี่ครับส่วนใหญ่แล้วจะทำงาน 5-6 วันต่อสัปดาห์ ระบบงานนี่ครับมีความเป็นมืออาชีพสูง และการตรงต่อเวลา ถือได้ว่าเป็นวัฒนธรรมสำคัญของคนสิงคโปร์เลยก็ว่าได้ตัดมาที่ในเรื่องของภาษีและสวัสดิการ สิงคโปร์นี่ครับมีภาษีเงินได้ต่ำที่สุดในเอเชีย เพียง 2-3% สำหรับรายได้ระดับแรงงานทั่วประเทศ แต่ทว่าที่นี่นี่ครับก็ยังมีระบบหักเงินเข้ากองทุน CPF แทนภาษีบางส่วน ซึ่งจะเก็บไว้ในยามเกษียณนั่นเองครับ สรุปภาพรวมแล้วรายได้เฉลี่ยแรงงานพื้นฐานนี่ครับจะตกอยู่ที่ 43,000 ถึง 51,000 บาทต่อเดือน ค่าครองชีพเนี่ยครับสูงมาก โดยเฉพาะที่พัก ระบบสวัสดิการเนี่ยครับดีมาก ผ่าน CPF และรัฐดูแลอย่างเข้มงวด เพราะฉะนั้นแล้วที่นี่เนี่ยครับภาษีต่ำความปลอดภัยสูง และระบบงานเนี่ยครับมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันดับที่ 3 ฮ่องกง โดยสำหรับค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 แล้วนี่ครับรัฐบาลฮ่องกงได้มีการกำหนดค่าแรงขั้นต่ำล่าสุดอยู่ที่ 40 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อชั่วโมง หรือประมาณ 190 บาทไทย และถ้าหากทำงานวันละ 8 ชั่วโมง เดือนละ 22 วัน จะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,040 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อเดือน นั่นก็หมายความได้ว่าถ้าหากแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยครับจะตกอยู่ที่ 32,000 บาทต่อเดือน มันจึงทำให้ที่นี่นี่ครับมีค่าครองชีพที่แพงทะลุเพดาน แม้รายได้นี่ครับจะฟังดูสูง แต่ค่าครองชีพในฮ่องกงนี่ครับเรียกได้ว่าติดอันดับแพงที่สุดในโลก โดยเฉพาะค่าที่อยู่อาศัย ห้องขนาดเล็กเนี่ยครับเพียง 10 ตารางเมตร อาจจะมีค่าเช่าที่สูงถึง 8,000 ถึง 12,000 บาทดอลลาร์ฮ่องกงต่อเดือน หรือประมาณ 36,000 ถึง 55,000 บาท ส่วนในเรื่องของระบบแรงงานและภาษีฮ่องกงนี่ครับไม่มีภาษีรายได้สูงเหมือนบางประเทศ รายได้ขั้นต่ำนี่ครับอยู่ที่ 10,000 ดอลลาร์ฮ่องกงต่อเดือน มักจะไม่ต้องเสียภาษีรายได้ แต่ไม่มีระบบสวัสดิการจากรัฐที่ครอบคลุมเท่าญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ ดังนั้นแล้วแรงงานที่นี่เนี่ยครับจำเป็นที่จะต้องพึ่งพานายจ้างในการจัดหาประกันสุขภาพ และสวัสดิการส่วนตัว โดยแอดก็จะสรุปภาพรวมเลยนะครับว่าค่าแรงเฉลี่ยที่นี่เนี่ยครับจะอยู่ที่ 32,000 บาทต่อเดือน ค่าครองชีพเนี่ยครับสูงมาก โดยเฉพาะค่าเช่าที่พัก สวัสดิการจากรัฐเนี่ยครับมีน้อย ต้องพึ่งพานายจ้าง ภาษีต่ำ เพราะฉะนั้นแล้วฮ่องกงเนี่ยครับคือหนึ่งในประเทศที่รายได้สูงที่สุดในกระดาษ แต่เมื่อได้ใช้ชีวิตจริงกลับต้องมาแลกกับด้วยค่าใช้จ่ายมหาศาลที่ 2 ประเทศญี่ปุ่น และนี่ก็คือประเทศญี่ปุ่น ดินแดนแห่งระเบียบวินัยและความแม่นยำ ที่นี่นี่ครับไม่ได้มีดี แค่เรื่องราวของเทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ยังเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับทางด้านแรงงานมากที่สุดในเอเชียอีกด้วย ซึ่งในปี 2025 นี้นี่ครับประเทศญี่ปุ่นก็ยังติดอันดับประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในภูมิภาค โดยค่าแรงขั้นต่ำในปี 2025 นี้นี่ครับทางด้านรัฐบาลญี่ปุ่นก็ได้มีการประกาศปรับค่าแรงขั้นต่ำเฉลี่ยทั่วประเทศขึ้นเป็น 1,000 เยนต่อชั่วโมง หรือประมาณ 240 บาทต่อชั่วโมงนั่นเองครับ แต่ถ้าหากจะพูดถึงในเขตโตเกียว จะมีค่าครองชีพที่สูงที่สุดของประเทศ ค่าแรงขั้นต่ำที่นี่นี่ครับจะอยู่ที่ 1,130 เยนต่อชั่วโมง หรือเท่ากับราว 270 บาทไทย มันจึงทำให้รายได้ขั้นต่ำต่อเดือนเนี่ยครับจะตกอยู่ที่ประมาณ 177,000 ถึง 109,800 เยนต่อเดือน และถ้าหากเอามาแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยครับจะตกอยู่ที่ 44,000 บาทถึง 49,000 บาทไทย ตัดมาที่เรื่องของระบบการทำงานและสวัสดิการกันบ้างครับ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับมีระบบแรงงานที่เป็นแบบอย่างของเอเชีย ลูกจ้างทุกคนเนี่ยครับจะได้รับการคุ้มครองจากทางด้านกฎหมายแรงงาน และยังมีระบบสวัสดิการที่ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน หลักๆเนี่ยครับจะได้แก่ 1. ประกันสุขภาพแห่งชาติ 2. ประกันบำนาญ 3. ประกันการว่างงาน และ 4. ประกันอุบัติเหตุจากการทำงาน แถมนอกจากนั้น พนักงานประจำเนี่ยครับจะได้รับโบนัสประจำปีวันละ 1-2 ครั้ง เฉลี่ยรวมเท่ากับเงินเดือน 2-4 เดือนต่อปีเลยทีเดียว แถมยังไม่พอนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยครับยังมีวันลาพักร้อนขั้นต่ำเนี่ยครับ 10-20 วัน ส่วนในเรื่องของภาษีและการหักรายได้เนี่ยครับแรงงานในญี่ปุ่นจะถูกหักภาษีรายได้อัตโนมัติอยู่ที่ประมาณ 5-10% ขึ้นอยู่กับระดับรายได้และจังหวัดที่ทำงาน แต่ในทางกลับกันนั้น ภาษีเหล่านี้เนี่ยครับกลับมาในรูปแบบของบริการสาธารณะที่ดีมาก เช่น รถไฟตรงต่อเวลา โรงพยาบาลที่มีมาตรฐานสูง และระบบการศึกษาที่มีคุณภาพ สรุปภาพรวมครับ ค่าแรงที่นี่นี่ครับเฉลี่ยอยู่ที่ 44,000 บาทถึง 49,000 บาทต่อเดือน สวัสดิการแรงงานครอบคลุมทุกด้าน ค่าครองชีพสูง โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ ความมั่นคงเนี่ยครับสูงที่สุดในเอเชีย เพราะฉะนั้นแล้วญี่ปุ่นเนี่ยครับคือหนึ่งในประเทศที่พิสูจน์แล้วว่า ค่าแรงเนี่ยครับไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน แต่คือคุณภาพของระบบทั้งหมด แม้จะใช้ชีวิตแบบแพง แต่สิ่งที่แรงงานได้รับเนี่ยครับคือความมั่นคง และความภาคภูมิใจในการทำงานในระบบที่ยุติธรรมนั่นเองครับ อันดับที่ 1 เกาหลีใต้ ในปี 2025 เกาหลีใต้เนี่ยครับก็ยังคงครองแชมป์ประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในเอเชีย ทางด้านรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยครับได้มีการประกาศอัตราค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 10,030 วอนต่อชั่วโมง ถ้าหากเอามาคิดเป็นเงินไทยเนี่ยครับก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 270 บาทต่อชั่วโมงนั่นเอง และถ้าหากเราทำงาน 8 ชั่วโมง เดือนละ 22 วัน จะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ 2,96,000 วอน หรือคิดเป็นเงินไทยเนี่ยครับจะตกอยู่ที่ประมาณ 56,000 บาทต่อเดือนนั่นเองครับ ซึ่งแอดก็จะมาสรุปภาพรวมให้นะครับ เกาหลีใต้เนี่ยครับคือหนึ่งในประเทศที่มีค่าแรงขั้นต่ำสูงที่สุดในเอเชีย ด้วยตัวเลขมากกว่า 56,000 บาทต่อเดือน พร้อมระบบสวัสดิการแรงงานที่เข้มแข็ง และโครงสร้างการคุ้มครองที่ชัดเจน แต่ด้วยค่าครองชีพที่สูง ภาษีและการแข่งขันทางอาชีพเนี่ยครับมันจึงทำให้ชีวิตแรงงานของเกาหลีนี้เนี่ยครับจึงเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่ารายได้ดีไม่ได้หมายถึงชีวิตจะง่ายนะครับ